เสร็จแล้วก็เรามาผัด เครื่องที่เราตามไว้เลยเนาะ มาผัดให้หอมแล้วก็เราก็ใส่หมูสับไปเลยเนาะ อันนี้เราจะผัดผักกาดดอนอีกนะคะ นี่เลยค่ะ เราผัดทุกอย่างให้หอม แล้วก็เราใส่หมูสับไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดหมูสับให้สุกเลยเนาะ ผัดหมูสับให้สุกไปเลย แล้วค่อยมาใส่ผักกาดดอนที่เรา หั่นไว้ซอยไว้เมื่อกี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย ผัดทุกอย่างให้สุกแล้วก็ใส่ผักกาดดอนที่เราซอยไว้ เมนูนี้แก้วชอบมากเลยค่ะพี่ๆค่ะผักกาดดอนอันนี้แก้วปลูกเองดองไว้นานแล้วเนาะ เหลือไว้อยู่หนึ่งขวดใส่ตู้เย็นไว้วันนี้ก็เอามาผัดกินกันที่สวนค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ดูแบบ ไม่น่ากินนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะผักกาดดองผัดใส่หมูสับแก้วชอบมากดูเลยค่ะ เราก็จะใส่ผักชีต้นหอมที่เราซอยไว้ แล้วก็มีกระเทียมเจียวอีกนิดนึงเราก็ใส่ไปนะคะ นี่เลยค่ะกับข้าววันนี้ก็เสร็จแล้ว วันนี้เราก็กินข้าวกันที่สวนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะกินข้าวกันที่สวนค่ะ กับข้าววันนี้ก็แค่นี้เลยค่ะ